นี่คือแป้งศรีจันทร์ชื่อคุ้นๆใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับสังคมไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ว่าแต่ โอ้ย แบรนด์นี้มีที่มายังไง แบรนด์ศรีจันทร์ก่อตั้งโดยคุณพงษ์หานอุตสาหะเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นคุณพงษ์ได้ซื้อสูตรผงหอมจากแบรนด์หมอเหลงศรีจันทร์แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าห้างขายยาศรีจันทร์สหโอสถ แต่แล้วทายาทรุ่นที่สามก็เข้ามากอบกู้ชื่อเสียงกิจการของตระกูลเอาไว้ได้ คนนั้นก็คือรวิทย์ หาญอุตสาหะทายาทรุ่นที่สามที่เข้ามาพลิกโฉมธุรกิจรวิทย์ rebrand แป้งหอมศรีจันทร์ครั้งใหญ่เปลี่ยนแพ็กเกจจากเดิมที่เป็นรูปโลโก้เทวดาเป็นโลโก้ใหม่ปรับให้สดใสทันสมัยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ changes everything แล้วตอนนี้เนี่ยแบรนด์ศรีจันทร์เขาก็ไม่ได้มีแค่แป้งตลับแต่เขามีนี่สกินแคร์แล้วก็รองพื้นและสินค้าอื่นๆอีกมากมายและนี่คือแบรนด์นี้เราเรื่องธุรกิจในหนึ่งนาทีกับบอยธงชัยใน Brand Inside